และในโอกาสอันดีนี้ ดิฉันขอเรียนจันบำรุง ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลางสาม
สาม ประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวิทยาลัยเทคนิคนครนายกในวันนี้ ปวช และระดับประกาศนียบัตรการศึกษา และเข้ารับประกาศนียบัตรดังรายละเอียดจำนวน สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน เข้ารับประกาศนียบัตรจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดผู้อำนวยการสิริจันทร์บำรุง ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาดีเยี่ยม และมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สามจุดเก้าศูนย์ สาขาวิชาการตลาด นายวรวุฒิปิ่นแก้ว ผลการเรียน สามจุดแปดเก้า สาขาวิชาการบัญชี พิจิตรา โนนทภา ผลการเรียน สามจุดแปดเก้า สาขาวิชา สามจุดแปดแปด สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สามจุดแปดเจ็ด สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง นายขวัญเมือง อาญาเมือง ผลการเรียน สามจุดแปดเจ็ด สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง นางสาวชมทิชาและมัน ผลการเรียน สามจุดแปดเจ็ด สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล โหฐาน ผลการเรียน สามจุดแปดสาม สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล นางสาวรัชราพร ตุคง ผลการเรียน สามจุดแปดหนึ่ง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ การบัญชี นางสาวจีรนันท์ นายธงชัยศรีหาพล ผลการเรียน สามจุดเก้าหนึ่ง สาขาวิชาเทคโนโลยี
ข้าพเจ้า จะมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง และสังคมในทุกๆด้าน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ของวิทยาลัยเทคนิคนครนายกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ก็ผมขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนทั้งประเทศไทย ขอขอบคุณและชื่นชม ยินดีกับคณะครูอาจารย์ คนที่จบปวชสามแล้วเนี่ยสามารถที่จะ